บัดนี้วันที่ 19 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 17 ที่ข้าพเจ้านาย Su'pachai Ls วงศ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสติจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 4 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5 บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. 7 พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
8 ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ 9 สังฆานุสติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณี อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ 10 รัตนสูตร ยานิทะ ภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิวะ อันตะลิกเข สัพเพวะ ภูตา สัมมานา ภะวันตุ อะโทปิ สักกัจจะ สุณันตุ ภาสิตัง ตัตมาหิ ภูตานิ สาเมถะ สัพเพ เมตตากะโรถะ มานุสสิยา ปะชายะ ทิวา จะ รัตโต จะ หะรันติ เย พะลิง ตัตมาหิ เน รักขัฏฐะ อัปปะมัตตา ยังกิญจิ วิตตัง อิธะวา หุรังวา สักเคสุวา ยัง รัตะนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อิตถิ ตะถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขะยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยัสสะคา สักกะยะมุนี สะมาหิโต นะ เตนะ ธัมเมนะ สะมะติ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะยี สุจิง สะมะธิมานันตะริกัญญามาหุ สะมาธินา เตนะ สะโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัทธา จาตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัฬเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิคะยะหะ ลัทธา มุทา นิพพุติง ภุชชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัตถินทะคีโล ปะฐะวิง สิโต สิยา จะตุมหิ วาเตภิ อะสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทามิ โย อะริยะสัจจานิ อะเวจจะ ปัสสะติ อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย อะริยะสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิ เต โหนติ ภุสัปปะมัตตา นะ ภะวัง อัตถะมะมาติยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สะหาวัสสะ ทัสสะนะสัมปะทายะ ตะยัสสุ ธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพะตัง วาปิ ยัตถัสสิ กิญจิ จะตูหะปาเยหิ จะ วิปปะมุตโต จะ จาภิทานานิ อะภัมโบ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ กิญจาปิ โส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทะ เจตะสา วา อะภัพโพ โส ตัสสะ ปะฏิชะทายะ อะภัพพะตา ติฏฐัสสะ วุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา พุสสิตักเข คิมหานะมาเส ปะฐะมิสมิง คิมเห ตะทูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานาคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะระยู วะระโท วะระหะโร อะนุตตะโร ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัจจะกิตตายะติเก ภะวัสมิง เต ขีณาบีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถา อะยัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิ อันตะลิกเข ตะถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตะลิกเข ตะถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตะลิกเข ตะถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ 11 อาฏานาฏิยปริต สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพพะเวระมะติกกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง